โดนครับผม ชน อยู่ไหมนะ ปลาอะไรขึ้น อือ ชะโดแน่นอนครับ ขึ้นจิบน้ำพอดี ดูกันแนวสันเขื่อนครับผม อยู่ไหมนะ ปลาอะไรวิ่งย้อน น่าจะชะโดครับ อย่างเงี้ย อุ้ย อุ้ยกระ อุ้ยกระสูบครับผม อุ้ยปลากระสูบ โอ้ตัวเป็นโลเลยครับ โอ้ยกระสูบกัด สักสามสิบ โอ้โห ตัวเบลอเลยครับผม ครับผม บนเริ่มเทิมเลยครับผม แนวสันอ่างเก็บน้ำครับผม กระสูบก็อดใจไม่ไหวครับผมกับกบสาย แซดสามสิบครับโอ้ ตัวเป็นโลเลยครับโลกว่าครับ กระสูบตัวนี้ อย่างใหญ่เลยครับผม อืม โห โอ้ยจะดิ้น ว่าอยู่กัดแปลกๆวิ่งสวนย้อน ฝากผลงานของ กบสาย แซด สามสิบไว้ด้วยนะครับผมบ่ายนั้นหนึ่ง hunter ครับ นะครับ กับกระสูบไซส์เป็นโลกว่าเลยครับ อืม สุดจัดจริงครับผม ลมอย่างตึง โดนครับผม ชนหรือชะโด อุ้ย ดักแน่นจริงๆเลย เฮ้ยช่อนใหญ่ครับผม โอ้ ถูกที่ถูกจุดเลยครับผม โอ้ สวยเลยครับ นี่ครับผม ดูไส้ปลาครับผม หกเจ็ดขีดได้เลยครับผมตัวนี้ อ้วนตุ๊บเลยครับผม เนี่ยกับเหยื่อก็ แซดสามสิบเช่นเคยครับผม ใช้งานได้ผลครับกับงานปลาช่อนนะครับ สายโยนเราได้ดี ฝากผลงานไว้ด้วยครับผม กบสาย แซด สามสิบครับตีไปไม่กี่ไม้เองครับผมจุดนั้น รู้เรื่องเต็มปากเต็มคำครับผม แซด สามสิบ ปลาอะไรเนาะ อุ้ย โอ้ ตามกัดถึงนี่เลยครับ ดุจังอะ ไม่โดนสักดอกเลย อืม ชัดโดเปล่า กัดแบบนี้ น้ำกระจายเลย